เอาครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อาจจะมีคำหยาบกันบ้างเรามา ไปตะลุยประตู นี่กันเลยนะฮะเดี๋ยวฮะผม ผิดพลาดไปหน่อยไม่น้อยละ เยอะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวก่อนไปเราต้องดิ่งก่อน มันเป็นประตู Ender Dragon แต่เป็นใช้ TNT ทำนะครับ งงสิ แล้วผมจะดิ่งลงมานะฮะ ดูมัน จับตามองกันด้วยปิ้วเยอะเยอะเยอะแอะแอลตรงไหมเอาตรงนะ แล้วเราก็มาสู่ ประตู Ender Dragon แล้วนะฮะ ทีนี้นะฮะ มังกรนี่คือ ผมฆ่าไว้เรียบร้อยแล้ว มังกรไม่มีนะฮะก็คือ เอา เจ้านี่วางไว้มันจะมีไฟตรงนี้เราวางไว้มันจะระเบิดนะฮะมันคือที่เพิ่มพลังให้กับมังกรนะฮะ แล้วเราไม่ต้องบินตามมันไปนะฮะ เดี๋ยวทุกครั้งที่ มันจะเหมือนมาฟักไข่อะไรเอ๊ะไข่หรือเปล่าวะเนี่ย ฟักไข่อะไรแถวเนี้ยนะฮะ แต่ก็ผมฆ่าไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่วันนี้ที่เราจะไปก็คือ หาประตูแม่มดฮะแต่เราจะหาเจอหรือเปล่านะฮะ ดูกันเลยนะฮะ พร้อมแล้วฮะ มันไม่ได้อยู่ข้างล่างหรืออยู่ตรงไหนฮะ วนไปรอบๆรอบนี้ อยู่ในวงกลม ก็ขอไปด้วยนะถ้ามีเสียงรถติดเข้าไปก็ ผมนั่งทำอยู่ข้างๆถนนคอนกรีตนะฮะ โอเค มันต้องมีสิ ที่ผมเล่นในคอมมันยังมีเลยฮะเดี๋ยวฮะ รอแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวมันจะมีโผล่ขึ้นมาฮะ ไม่รู้ว่าผมวนผิดด้านนี่ครับเจอแล้วครับ อ้อยังอยู่ฮะ นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้แต่ที่ตอนแรกมันจะเป็นลำแสงไปแทงทะลุลงมานะฮะ แต่ภาคนี้มันไม่มีฮะแล้วเราก็เข้าไปในนี้ เราเข้าไปเสร็จแล้วก็จะมี Enderman อยู่เต็มเลยแล้วเราไปไหนก็ได้ฮะ เดินไปทางไหนก็ไปเลยฮะแล้วแต่คนชอบในนี้ก็จะมีแต่ผมอธิบายนี่ฮะ มีต้นไม้อะไรจริงจังเลยฮะ แล้วก็มี จะขออภัยนะฮะ น้ำยามองเห็นหมดฮะ โอ้โห ใช่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะปัญหาเดียวกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ ที่ไม่ได้เตรียมมาก่อน โอเค น่าใช่ โอเคฮะ เดี๋ยวรอ เช้าก่อนนะฮะ เพราะตอนนี้มันมืดเหลือเกินฮะ นี่เตียงนอนมันนอนไม่ได้นะในนี้ ถ้านอนแล้วมันจะระเบิดเลยทันทีฮะ ตรงนี้น่าอ้าว Enderman ติดไฟ โอ้โห ไม่แล้วฮะตัวนั้น โอ้ my god มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงอะอยู่นี่ อยู่ไหน อ้าวเหี้ย warp ไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวครับ เรามาเอาเรื่องแล้วก่อน เฮ้ย Enderman เอามึงจะมาหาไฟกูอีก มันนอนไม่ได้นะขอย้ำไว้นะ ถ้ามีเพื่อนแกล้งคุณ เฮ้ย นี่มันนอนได้นะลองนอนเลยคุณเชื่อผมนะ อย่านอนนะ ไม่ว่าจะเป็นประตูนรก ประตูนรกหรือว่าประตูอะไรฮะ นอนไม่ได้ฮะ นอนไม่ได้เลย ประตูนรกก็นอนไม่ได้ นะ กลับมาอยู่ในเรื่องนะแต่ผมหาน้ำยามองเห็นไม่มี เดี๋ยวผมดูน้ำยามองเห็นก่อน โอเคนะฮะ ผมลืมไปฮะว่าน้ำยามองเห็นมันไม่ต้องใช้ฮะ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วฮะ ดูรอบๆก็จะมี เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นกันนะฮะ ก็คือน้ำยามองเห็นยังไม่ต้องใช้ก็ได้ฮะ ผมลืม นี่ฮะ มันก็จะออกลักษณะเป็น ต้นไม้แนวแบบนี้ฮะ เดี๋ยว ลองบอกให้ ส่วนในนี้ก็จะมี อะไรฮะ เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจรอบๆกันนะฮะ โอเคฮะ ดูกันก่อนนะว่ามัน นี่ฮะ ต้นไม้ลักษณะแบบนี้เลย ถ้าต้นไม้โดนแสงแล้ว มันตายทันทีนะฮะ บอกทีเดียวเลยว่ามันตายทันทีเพราะว่าผมวางต้นไม้ไม่ได้เนี่ยฮะ มันจะเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย ทำนิดเดียวพังหมดนะ มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆพวกอะไร Ender อะไรมาให้เก็บกันนะ แกล้งก่อน เอ้ยสวัสดี ไอ้เหี้ย warp ซะไหมอ้าย บอกแล้วต้องมีตัวติดไฟอะ เอา warp ไปไหนก็ติดอยู่ดี สวัสดี โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาเดินสำรวจรอบๆกันฮะ ก็จะมีพวกเป็นเกาะ แต่ถ้าถามว่าในประตู Ender Dragon มีแม่มดจริงหรือไม่ผมขอบอกนะว่าประตูแม่มดมีจริงฮะ แต่สัปดาห์หน้าฮะเราจะไป พาทุกคนไปบุกประตู นรกกันเราจะไปพิสูจน์ว่าถ้ำแม่มดมีจริง หรือไม่จริง อย่าลืมนะสัปดาห์หน้าครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันมาเยอะๆฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไป และคลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เราจะไปบุกถึงถ้ำแม่มดและจะดูกันว่าแม่มดที่เราเห็นดุร้ายแค่ไหน พร้อมแล้ว กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะดิ่งใหม่ฮะแล้วเราจะนำทุกคนกลับยังโลกมนุษย์ one two three เฮ้ยยังไม่ตรง กลับโลกกัน มันจะขึ้นแบบนี้นะฮะให้ทุกคนกดออกหนึ่งครั้งแล้วมันจะเขียนว่า เดเดเดนะฮะแล้วกดเข้าไปตรงนี้เลย ฮะแล้วรอโหลดฮะนี่ฮะก็จะกลับมายังบ้าน ประตู TNT ฮะแล้วก็มี น้ำร้อนซึ่งอย่าไปสนใจมันเลยครับ น่าอับอายใครขี้หน้าฮะอันนี้ผมแลนนะฮะแล้วที่จริงไม่มี TNT ก็ทำได้นะฮะเดี๋ยว เอาไปก่อนนะ จะบอกไว้ให้หมดนะไม่มี TNT เอาแบบไม่มี TNT เอางี้เลย ที่จริงผมก็ทำแบบทุกคนแล้วฮะแต่เพียงแค่ทุบบล็อกอันนั้นออกด้วย TNT วางแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าภาคอื่นจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่าส่วน ภาคนี้มันทำได้ฮะ นี่ฮะทำอย่างนี้ แต่วันนี้ก็ขอลาไปด้วยคลิป ส่งท้ายกันแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ